7 สัญญาณที่บ่งบอกว่าชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น 1. คุณเริ่มมองโลกในแง่ดีขึ้น จากที่เคยรู้สึกท้อแท้หรือหมดหวัง คุณเริ่มเห็นโอกาสในปัญหาและมีความหวังกับอนาคตมากขึ้น 2. คุณเริ่มตัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นนิสัยแย่แย่ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหรือสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้คุณเริ่มโฟกัสแต่สิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์กับชีวิต 3. คุณพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คุณเริ่มอ่านหนังสือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือทำสิ่งที่ช่วยให้ตัวเองเติบโต ทั้งทางร่างกายจิตใจและการเงิน 4. คุณรับผิดชอบชีวิตตัวเองมากขึ้น จากที่เคยโทษโชคชะตาหรือคนอื่นตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจว่าคุณคือคนกำหนดชีวิตของตัวเอง และลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคต 5. คุณเริ่มดึงดูดคนที่ดีเข้ามาในชีวิต เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณจะสังเกตว่าคนรอบตัวเปลี่ยนไปด้วย คุณเริ่มได้เจอคนที่มีพลังบวกและมีแนวคิดที่ดี 6. คุณเริ่มเห็นผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมา อาจเป็นเรื่องงานการเงินหรือสุขภาพที่เริ่มดีขึ้น แม้อาจยังไม่ชัดเจนมากแต่มีสัญญาณว่ากำลังไปในทางที่ดี 7. คุณมีความสงบภายในมากขึ้น คุณไม่กังวลกับอดีตหรืออนาคตมากเกินไป แต่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข และเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามจังหวะของมัน หากคุณมีสัญญาณเหล่านี้นั่นแปลว่าคุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่าหยุดพัฒนาตัวเองแล้วชีวิตที่ดีขึ้นจะค่อยๆเป็นจริง